ครับ สวัสดีครับ วันนี้แคมรี่เข้ามารับบริการขัดสีเคลือบแก้วนะครับ บริการโดยช่างสมครับ เข้าเช้าเย็นออกครับผม คันนี้ ขัดสีเคลือบทั้งคันครับ เงาแวบเลยครับ เคลือบแก้วแคมรี่นะครับ เงาจริงฮะ นี่ครับ เงาใสลื่น เวลาเช็ดนี่สะดวกมือเลยครับเนี่ย ลื่นในมือรู้สึกเลย รู้สึกได้เลยครับ ฝุ่นก็ไม่ค่อยเกาะนะครับ ตัวเนี้ย นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ